เด็กสาวบ้านๆสู่นักแสดงดัง เปิดบ้านเกิดเบนเรวิญานันท์ชีวิตไม่ได้สวยหรูอย่างที่ใครคิดเบนเรวิญานันท์หนึ่งในนักแสดงสาวสังกัดค่ายใหญ่ของวงการบันเทิงดาราไทยวัน สามสิบเอ็ด ที่ช่องนี้เขามีระบบพัฒนาบวกกับดึงศักยภาพของนักแสดงออกมาได้ค่อนข้างดีและมีระดับเหมาะสมอีกหนึ่งคนที่เธอได้ก้าวพัฒนาตามระดับมาได้อย่างดีจนพัฒนาจากดาวรุ่งกลายเป็นนักแสดงตัวหลักของช่องได้เลยไปทำความรู้จักเธอกันบ้างชื่อนามสกุลจริงเรวิญานันทาเกิดชื่อเล่นเบนเกิดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีบ้านเกิดมาจากจังหวัดลำพูนประเทศไทยการเรียนในระดับประถมและมัธยมจบในบ้านเกิดโรงเรียนสวนบุญโญปถัมภ์จังหวัดลำพูนจากนั้นไปเรียนระดับมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยพายัพคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการโรงแรมจากนั้นไปเรียนต่อระดับปริการเข้าสู่วงการบันเทิงของน้องเบนมาจากการขึ้นเวทีประกวดตามหาความฝันมากมายเวทีที่ขึ้นประกวดแม้จะไม่ได้รางวัลชนะเลิศแต่ด้วยความสวยและความสามารถก็เข้ารอบไปได้ลึกตลอดไม่ว่าจะเป็นเวทีประกวด ยูที เฟรชชี่ไอดอล สองพันสิบเอ็ด ไปถึงรอบ สิบห้า คนสุดท้ายเวทีประกวดนางสาวลำพูนได้รับรางวัลชนะเลิศเวทีประกวดนางงามสาวเชียงใหม่ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหลังจากนั้นได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวด้วยการแคสเข้าค่ายละครอย่างวัน สามสิบเอ็ด เธอได้รับโอกาสนั้นแล้วก็ฝึกฝนการแสดงจากนั้นมีโอกาสได้แสดงซึ่งแจ้งเกิดได้เลยจากเรื่องแรกสงครามนางงามบทบาทลูกโซ่ที่ทั้งสวยเก่งเล่นดีเล่นร้ายจนคนเกลียดแล้วกลายเป็นดาราดังในเรื่องนั้นเลยจากความสำเร็จในเรื่องแรกเธอก็ได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องจากค่ายไม่ว่าจะเป็นละครบัลลังก์เมฆจากนั้นก็ปั้นยาวพร้อมกับผลงานแสดงอื่นอีกมากมายจนกลายร่างจากดาราดาวรุ่งกลายเป็นดาราตัวหลักของช่องไปในที่สุดปริญญาโทมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะบริหารธุรกิจเรามาย้อนดูผลงานการแสดงของเบนกันบ้างยอมรับเลยว่าเธอได้รับโอกาสที่ดีในการคว้าบทสมทบที่เด่นกว่าตัวละครหลักของเรื่องเสียอีกน่าสนใจตรงที่เธอได้รับโอกาสแล้วต้องใช้คำว่าทำได้ทำให้ผลงานการแสดงของเธอเป็นที่น่าพอใจมากไม่แปลกที่มีผลงานตลอดเลยผลงานละครของเธอจะมีดังนี้สงครามนางงามบัลลังก์เมฆหัวใจศิลารักข้ามภพวันทองวิมานทรายตายลาหิรันฟ้ารุ่งนอกจากนั้นเธอยังมีผลงานการเล่นซิทคอมอีกหลายเรื่องใช้คำว่าเกือบทุกเรื่องในช่องก็ว่าได้แต่อาจจะไปเล่นเพียงแค่รับเชิญเท่านั้นเองที่เธอเคยไปมีส่วนร่วมมาแล้วก็จะมีซิทคอมสี่โพธิ์ดำการละครเป็นต่อบ้านนี้มีรักเราเกิดในรัชกาลที่เก้าสูตรรักชุลมุนเสน่หาไดอารี่กาหนมหรทึกศึกรักข้ามรั้วสุภาพบุรุษสุดซอยเล่นมาหมดแล้วแถมยังเป็นอีกหลายบทบาทที่น่าสนใจด้วยส่วนผลงานอื่นที่เธอเคยทำมาบ้างนั่นก็คือผลงานการเล่นมิวสิกวิดีโอ เคยเล่นเอาไว้ เพลงชื่อว่าจับของศิลปินกั้งวรากร แม้ว่าจะมีผลงานการแสดงที่ถือว่าทำได้ดีมากในฐานะดาวรุ่ง แต่อาจจะยังไม่ดีพอในการขึ้นไปถึงรางวัล เธอทำได้ดีที่สุดเพียงแค่การได้เสนอชื่อบนเวทีประกวดต่างๆเท่านั้นเอง